ปิดตำนานพุงกะทิ โฟกัส ผอมสวยจนจำแทบไม่ได้ ใครจะไปเชื่อสายตาว่านี่คือโฟกัสจีรกุล หรือน้องน้อยหน่าในตำนานของเรา เพราะล่าสุดชี comeback แบบตะโกน กลับมาทวงคืนพื้นที่ความสวยแบบสับๆ จนทำลาย TikTok แทบแตก หลังจากที่ซุ่มเงียบ แอบไปฟิตหุ่นปั้นร่างใหม่มาตั้งแต่ช่วงกลางปี งานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าผลลัพธ์คือจึ้งมากแม่ จากภาพที่เคยเห็นน้องโชว์พุงกะทิแบบเรียวๆ น่ารักน่ารัก ตามภาพประกอบที่เอามาเทียบให้ดูกันชัดๆ ตอนนี้นะคะกลายร่างเป็นสาวนักมวยสุด fierce หุ่นเพรียวเอวคอด หน้าเรียวสวยแบบลูกรักพระเจ้าสุดๆค่ะ งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับถึงกับต้องคอมเมนต์ถามย้ำๆว่าโฟกัสคนเดิมจริงดิ เพราะออร่าความสวยมันพุ่งกระแทกตามาก ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครจริงๆค่ะ ปรบมือรัวๆให้กับวินัยของน้องเลยจ้า ร่างทองรอบนี้คือปังไม่ไหว สวยแพง สวยสับ สวยแบบไม่มีอะไรมากั้น